สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังดูแล้วก็ติดตามนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากช่อง After Doi นะครับพื้นฐานการเล่นหุ้นแล้วก็การวิเคราะห์หุ้น นะครับของช่องน้องผมเองนะครับผมก็ลองไปติดตามกันได้นะครับตอนนี้ก็วิเคราะห์หุ้นอยู่ นะครับผมก็ นะครับเป็นอ่านคำเตือนด้วยนะว่าเป็นแนวทางนะครับวันนี้ก็จะมาหุ้นด้วยกัน3ตัวนะครับ ECL นะครับแล้วก็ AIE แล้วก็มากับ gbx นะครับเริ่มด้วยที่ ecl นะครับ ecl เนี่ยก็มีอะไรที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตก็คือตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับมันเกินมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มีการย่อลงมาเมื่อเจอไปแตะแนวนี้แล้วมีการย่อลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยยะอะไรสำคัญสักอย่างสำหรับผมนะในมุมมองผมนะครับอาจจะมีนัยยะอะไรสักอย่างนะครับ RSI เขาอยู่ที่เดี๋ยวขอดู RSI ก่อน 55% ใน Time Frame Month นะเรามาดูกราฟ Time Frame Month กัน นะ ถ้าเรามองเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยคือมันก็มานี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ย่อลงมาก็ขึ้นไป ก็ย่อลงมาแต่ทีเนี้ยโลเนี่ย กับโลตรงเนี้ยมันยกขึ้นไง อาจจะย่อเล่นตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นไป นะครับสำหรับ ECL เนี่ยในมุมมองผมเนี่ยลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ว่าเขาจะทำลักษณะท่าไหนกัน นะครับผมหลังจากที่ย่อลงมาลึกพอสมควรนะสำหรับ ECL นะจริงๆเมื่อเคยเป็นหุ้นเด่นตั้งแต่ต้นปีไหนปี กี่ปีมาแล้วอะเนาะ 5-6 ปีมาแล้วนะผมว่านะ ECL นะแต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเด่นแต่ทีเนี้ยมันย่อลงมาแล้วแล้วมีสัญญาณว่า มันทำฐานไว้โดยที่มันไม่หลุดโลแล้วเนาะ เนี่ยมันไม่หลุดโลตรงนี้นะครับจากโลที่เขาเคยทำไว้นะ ตอนนี้มันไม่หลุดโลแล้วมีการเข้ามาแล้วแต่บางคนเนี่ย ผมว่าบางคนเนี่ยเขาเข้าตั้งแต่จุดนี้แล้วบางคนเขาจำกราฟดีๆเนี่ย ว่าเขาจำเขาน่าเข้าตั้งแต่จุดเนี้ยกัน เพราะถ้ามันผ่านจุดนี้มาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วทีนี้มันไปทดสอบต้านตรงเส้นนี้ กับเส้นนี้แหละนะครับแล้วทีนี้มันทะลุขึ้นไปพอทะลุขึ้นไปเนี่ยก็ไปเจอมันก็ทะลุแนวนี้ด้วยนะครับในกราฟวีคนะ RSI เขาก็อยู่ที่ RSI อยู่ที่ 50% นะครับ นะแล้วเขาก็ตีใน time frame week มัน เนี่ยไปเจอแนวต้านพอดีเลยนะถ้าตีเนี่ยมันไปเจอแนวต้านพอดี นะครับสำหรับ ECL นะเอ้ย ECL มันไปเจอแนวต้านพอดีเลยนะครับ นะ มันไปเจอแนวต้านตรงนี้พอดีที่ สูงสุด 22 บาท 38 นะแนวรับตรงนี้เรามาดูนะ เนี่ยเราไปเจอแนวรับช่วงนี้พอดีเลย ที่มันจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ชัดเจนเลย นะครับ ยังไม่ทันขึ้นสุดเลยโดนปฏิเสธออกมาแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะคืนหนึ่งมันก็ขึ้นไปเกินพวกนี้ไปแล้วนะครับเกินพวกเนี้ยเกินพวกชุดนี้ไปแล้วนะครับแต่มันยังไม่พ้นต้านเนี่ยแต่เนี่ยมันน่าจะย่อลงมาสะสมพลังกันก่อนนะครับสะสมพลังในช่วงเนี้ยผมว่าน่าจะสะสมพลังในช่วงเนี้ย ก็อย่าให้หลุดช่วงนี้แล้วกันถ้าหลุดช่วงนี้ก็น่าจะต้องคัดนะครับสำหรับ ECL เนาะใน time frame day เราจะเล่นยังไงดี นะครับ ใน time frame day เนี่ยผมสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ดูแล้วดูอีกนะตัวนี้นะ ถ้าจะให้เล่นเนี่ย ผมว่าเนี่ยตรงช่วงนี้เขาก็น่าจะไม่ให้หลุดแล้ว นะครับ5บาท60เนี่ย ได้5บาทบาท56เนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะให้หลุด บาท56ผมว่าเขาไม่น่าจะให้หลุดนะ ในความคิดผมนะ น่าจะย่อมาเริ่มยกฐานราคาปิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับเปิดปิดไปแล้ว นะครับผมแต่ทีนี้มันไปเจอแนวขายตรงนี้ นะครับแรงขายลงมาปุ๊บเจอต้านตรงนี้พอดีถ้ามันพวกนี้มันก็แปลกดีนะที่ผมสังเกตมาแนวรับแนวต้านไส้เส้เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ถ้าเล่นในกรอบเนี้ยผมแนะนำว่า เราจะรอรับไหมรอรับลึกไหม รอรับลึกเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาทดสอบช่วงนี้แหละ บาท64กับ เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยเล่นได้สะสมเนี่ยผมว่ารอช่วงนี้ดีกว่า นะถ้ามันขึ้นจะขึ้นจริงๆหรือมันจะย่อเนี่ยถ้าผมจะเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นอยู่ที่ตรงมาสัก5บาท60ถึงบาท56นะครับ นะอาจจะมาถ้ามันหลุดออกมาจากบาท60 1บาท56ไปแล้วผมว่าน่าจะคัดแล้วเรามาเล่นข้างล่างกันนะครับแนวทางผมก็จะประมาณนี้เนาะ รับบาท60ถึง บาท56คัด บาท56นะครับเป้าก็ดูตาม แนวต้านไปเลยนะครับเห็นไหมครับอีกอย่างนึงที่ผมบอกว่าแก็บเนี่ยมันมีความสำคัญ นะครับมันขึ้นแรงก็จริงนะแต่เวลามันลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ ลงมาปิดนะเห็นไหมลงมาปิดแต่ทีนี้ลงมาแล้วมันก็ไม่หลุดเนี่ยไม่หลุดแนวรับตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ECL นะครับก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็น AIE นะครับ หุ้น AIE นะหลังจากที่ทำแสกสวงนะเปิดแก็บไว้ด้วย เดี๋ยวผม ขอดู ภาพรวมก่อน นะครับเป็นไงครับหุ้นเขาสวยไหม ผมว่ามันสวยนะว่า high ใช่ไหม high low แต่มันน่าทำ low ช่วงนี้แหละช่วงนี้ที่มันลงมาน่าทำ low ช่วงนี้แหละ แล้วมันน่าจะเด้งขึ้นไป หรือถ้ามันไม่ work ก็น่าจะลงมาเลย แต่ในมุมมองผมเนี่ยมุมมองผมว่ามันน่าจะ ทำฐานได้แล้วนะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในการทำฐานเนี่ยถ้าผมตีเนี่ย ถ้าตีเส้นนี้มันก็พอดีนะ ดีกับแนวแต่ผมจะขอรับตรงนี้เลยนะครับตีอย่าให้หลุด ช่วงนี้เลยนะครับ ตีทีหน่อยนะครับ1 บาทเนี่ย นะ ถ้าหลุดจริงๆก็ควรที่จะลงมาถึงนี้เลยนะ ไม่หลุดตรงนี้ 0.7 เดี๋ยวขอตีไว้ก่อน นะครับไอ้ได้เขาก็อยู่ที่ 57% นะครับสำหรับ AIE เนาะ Time frame มา week ไอ้ได้ก่อนไอ้ได้เริ่มย่อลงมา ต่ำกว่า กลางแล้วนะครับ เนี่ยทำ curve ลงไปเดี๋ยวรอรับช่วงนี้แหละผมว่าน่าจะรอรับได้ นะครับเนี่ยพยายามไม่ให้หลุดแล้วนะครับ บาท 22เนี่ยบาท 21 22เนี่ยมันจะพยายามไม่นี่แหละไม่ให้หลุดช่วงนี้แหละ นะถ้าเขาเล่นกันนะครับ แต่ถามว่าอันตรายไหมเสี่ยงมันก็ยังเสี่ยงอยู่นะแต่ในความคิดผมเนี่ยถ้าเล่น time frame day เนี่ย มาดู time frame day ถ้าเล่น time frame day มาปิด gap เนี่ยมันชอบเหลือ gap ไว้หน่อยเนี่ยว่าเนี่ย เห็น gap ไหมครับ gap แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ RSI เขาก็มาอยู่ในแตะใกล้ๆ oversold แหละนะครับหลังจากที่ oversold ขึ้นไป oversold ไปนะครับเดี๋ยวผมสร้างแนวรับก่อน ถ้ารับเนี่ยผมจะเล่นชุดนี้ก็ต่อเมื่อ ถ้ามันตีแนวต้านผ่านเยอะๆเนี่ยแม่ง มันคือตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะลงมาประมาณนี้อ่ะ ตีไปก่อน บาท 14นะแต่เนี้ยอันนี้มันคือลงมาแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนี้มันปิดยังแป๊บหนึ่ง ดูเส้นนี้กันบาท 14ปิดยังอ้าวลงมาปิดแล้วนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ถ้าเปิดแกะมาอย่างนี้ก็ ลงมาปิดนะสูงสุดบาท 14โอเคลงมาปิดแล้ว ข้างล่างมีแกะไหมขอดูก่อน ไม่มีแล้วนี่ นะไม่มีแล้วโอ้มันมีข้างล่างอีกตัว อย่างใหญ่อย่างยาวอ่ะ นะ แต่ถ้าเล่นกรอบตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวรอ confirm ซะหน่อย นะครับช่วงนี้เขาพยายามจะทะลุตรงนี้ไปนะมีแรงขายลงมาแล้วเริ่ม test แล้วน่ายกราคาขึ้นไปก็น่าจะรับอยู่ที่ประมาณเนี้ย นะครับอย่าให้หลุดบาท 14แล้วกัน ในความคิดผมนะก็รับอยู่ในช่วงกรอบนี้ได้นะครับ ถ้าจะเล่นเร็วนะไม่ได้ถือยาวนะ เล่นแบบเร็วไม่ได้ถือยาว นะก็สะสมได้นะครับอยู่ที่บาท20ถึงบาท14นะแล้วก็ไปลุ้นเอานะครับว่า ในมุมมองผมเนี่ยถ้ามันสามารถ confirm ช่วงนี้ได้ ผ่านแนวต้านด้านนี้ได้โอเคเลย นะแต่ถ้ามันยืนอยู่ที่บาท23บาท23ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวขอแนวต้านตรงนี้ก่อน บาท34เนี่ยถ้ามันทะลุขึ้นไปได้ก็ถือว่าสวยเลย นะแต่ตรงนี้มันน่าจะ confirm ตรงที่บาท23นี่แหละถ้ามันยืนเหนือบาท23ได้เนี่ยแต่ตอนนี้มันมีแรงขึ้นมาแล้วเห็นปะมันมีแรงบอกว่า ฉันมีแรงขึ้นมาแล้วนะแต่เจอปฏิเสธแรงขาแรงขึ้นนะมันก็เลยย่อลงมานะครับแล้วก็มี doji ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่เล่นในกรอบนี้แหละ เนี่ยในช่วงกรอบบนเนี่ยน่าจะเล่นได้อยู่นะ ก็ระยะเข้าสะสมเนี่ยถ้ามันลงมาแตะ20เนี่ยบาท20ถึงบาท14เนี่ยน่าจะสะสมได้นะอย่าให้หลุดบาท14นะครับ รับนะครับ บาท20ถึงบาท14ครับ บาท14นะมันจะทำไส้หลุดลงมาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้แต่ถ้าต้านเนี่ยแนวต้านเนี่ยต้านเดี๋ยวผมขอดูต้านแรกเขาที่ต้องยืนให้ได้คือบาท23ขึ้นไปบาท23แล้วก็ไปยืนอยู่ในจุดนี้ได้ เนี่ย บาท26ได้นะก็ทะลุต้านไปเรื่อยๆนะจน confirm ได้คือบาท8แต่ให้สวยคือบาท35หรือเราจะรอเล่นลงบาท35มันขึ้นไปแตะก่อนแล้วก็มันรอย่อก็น่าจะรับอยู่ในช่วงนี้แหละบาท30ถึงบาท28บาท26เนี่ยน่าจะรอรับได้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ถ้าคุณกล้าเล่นช่วงนี้คุณก็เล่นไปก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ AIE นะต่อไปครับ GBX นะครับ GBX นะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย นะครับเรามาดู time frame ภาพใหญ่กันก่อนนะ หลุดลงไหมไม่หลุดนะ ก็มีการทะลุ ชุดนี้ไปนะครับ ก็เหลือชุดนี้ กับ2ชุดนี้กับชุดนี้นะครับที่เขาต้องทำให้ได้แล้วก็ high ตรงเนี้ย low เนี่ยกับตรงเนี้ย อันนี้มันยกขึ้นไปนะ ถูกไหมครับส่วน RSI เนี่ยเริ่ม overbought แล้วน่าจะรอย่อนะครับ รอย่อสักหน่อยนะ GBX นะน่าจะรอย่ออีกสักหน่อยให้ RSI ใน time frame มัน สวยๆหน่อยเพราะมัน overbought ไปเยอะเลยนะครับ น่าจะย่อลงมาอีกสักพักหนึ่งอะในความคิดผมเนี่ยมันก็เริ่มย่อนะแต่ก็ยังมีแรงเหมือนมีแรงขึ้นไปในเดือนเนี้ยนะครับ นะ ก็ ถ้าให้ตีแนวรับใน time frame นี้ผมขอตีตรงช่วงนี้ บาทหนึ่งแล้วกัน นะ แล้วก็ณตอนนี้ก็ บาท10บาท17นะประมาณนี้ นะแนวต้านแนวรับแนวต้านก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับไม่ได้แบบเป๊ะนะ ถามว่ามันสวยอยู่นะแต่ทีนี้มันน่าจะย่อลงมาก่อน น่าจะย่อลงมาถึง ชึบชึบชึบ ประมาณนี้ นะครับก็จะ เนี่ยครับในเขาอยู่ที่ 61% นะในความคิดผมถ้าเราดูจากตรงนี้มันก็มีแรงขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะตรงนี้นะใน time frame week นะแล้วก็โดนปฏิเสธออกมาน่าจะสักพักน่า จะย่อแต่ถ้าเขาขึ้นไปแตะได้ที่ บาท53เนี่ยถือว่าสวยใน time frame week นะครับเราก็ดูนะมีแกะปิดแกะแล้วก็ย่อลงมาเลยนะครับตัวแสบเลยนะครับตัวนี้นะแต่ถามว่าถ้าเราดู time frame day เนี่ยมันก็มีเส้นที่จะคอยเตือนแล้วนะว่าเฮ้ยมีแรงนะแต่ผมว่ามันน่าจะย่อลงมาก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านถ้าจะเล่นตรงนี้ก็คือบาท25นะครับ บาท25นะ ถ้าจะรับนะครับถึงเนี่ยครับ บาท22เนาะ ในความคิดผมนะ ประมาณเนี้ย นะครับก็หลุดที่บาท17ก็ให้คัดนะครับแล้วค่อยมาเล่นช่วงโซนล่างเนาะ เล่นโซนล่างช่วงเนี้ยนะครับแล้วค่อยมาเล่นกันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ถ้าจะเล่นช่วงนี้ก็เล่นประมาณนี้แต่ผมว่ามันน่าจะย่อลงมาก่อนนะครับรอรับที่บาท22ถึงบาท17อ่ะน่าจะสวยนะแต่ถ้าหลุดบาท17ไปก็รอมาที่บาท10ถึง 0.99 เนี่ยน่าจะน่าเล่นอยู่ นะครับน่าจะไม่หลุด 0.92 หรอกในความคิดผมนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ รับนะครับ ถ้าเล่นกรอบนี้นะก็เล่นกรอบบนก็คือ ถ้าเล่นกรอบบนก็คือ 1.27 ถึง 1.17 นะครับคัด ที่ ลงไปหลุด 1.17 ไปก็คัดได้เลย นะครับผมไม่ต้องรอนะครับนะหรือมากระทบที่บาท10ก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณจะรอคุณก็รอแต่ถ้าผมหลุด1บาทจุด17ไปผมก็ต้องคัดตามแผนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีแรง แต่ว่ามันอาจจะเล่นในกรอบนี้ปุ๊บแล้วมันมีแรงขึ้นไปแตะเนี่ยชัดเจนนะครับเพราะว่าก็มีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนแต่ทีนี้มันโดนปฏิเสธมาก็ยังสวยอยู่นะพูดถึงนะถ้ามันมีแรงขึ้นไปอีกประมาณเนี้ยบาท48แล้วก็ วนที่บาท 58 ได้ถือว่าสวยเลยนะครับ นะในความคิดผมนะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ GBX นะถ้ามันขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปช่วงนี้โอเค นะ แต่ถ้าถามว่ามันไม่ผ่านจุดนี้แล้วมันก็ย่อลงมาเนี่ยคุณก็รอรับได้เลยในช่วงนี้แต่ถ้ามันผ่านขึ้นไปแตะขึ้นไปเนี่ยก็สวยเลยนะครับ นะก็ลองเล่นดูนะครับว่าถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยคุณก็ยกราคารับขึ้นไปนะครับยกขึ้นไป นะแล้วก็ยกแนวคัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ